ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้ชัดเจนอโมริมพูดถึงคุนญ่าหลังจากที่ยิงให้กับแมนยูเพียงแค่หนึ่งประตูยังไม่สมกับค่าตัวสักเท่าไหร่นัก โดยเรียกว่างานนี้ทางด้านของฝั่งบริเวณอโมริมผู้จัดการทีมแมนยูทีมอันดับที่เก้าได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สิบสี่เปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะทีมอันดับที่สิบแปดแข่งขันในค่ำคืนนี้เวลาตีสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเกมนี้แมนยูเองนั้นจะได้มาเทอุสคุนญ่ากองหน้าทีมชาติบราซิลที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหลังจากที่ไม่มีชื่อในช่วงสองนัดหลังสุดและก็เป็นโจชัวเซอร์ซีที่ลงมาทำหน้าที่แทนโดยที่ทำไปแล้วมากถึงหนึ่งประตูในเกมล่าสุดช่วยทัพปีศาจแดงแซงคริสตัลพาเลซไปสองต่อหนึ่งทางนี้มาเทอุสคุนญ่าถูกตั้งคำถามเรื่องผลงานหลังจากที่ย้ายมาจากทางด้านของวูฟตันด้วยค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ในช่วงฤดูกาลนี้แต่เพิ่งทำได้เพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นและก็ยังคงไม่มีแอสซิสต์จาก สิบเอ็ด นัดที่ลงเล่นในทุกรายการซึ่งเขาก็โดนอาการบาดเจ็บนั้นรบกวนมาแล้วถึงสองครั้งด้านโรเบน อาโมริมได้พูดถึงมาเทอุสคุนญ่าในการที่จะเล่นกับแมนยูในครั้งนี้บอกว่าเขายังคงไปได้อีกหลายระดับเลยนะเมื่อเขามาอยู่กับทางด้านของอีกสโมสรหนึ่งเจอกับความกดดันที่แตกต่างกันไปอีกเขาเองนั้นกำลังลำบากใจเพราะว่ายิงประตูไม่ได้เขาคิดถึงตัวเลขนั้นครั้งนี้มากจนเกินไปแต่ว่าอิทธิพลที่เขามีต่อทีมนั้นสำคัญกับเราในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เมื่อถูกถามถึงอันตรายของผู้จัดการทีมและก็นักเตะฟุตบอลที่ตกเป็นเป้าหมายบนโลกออนไลน์เนี่ยกุนซือแมนยูตอบเลยนะว่าเป็นเรื่องปกติในทุกอาชีพที่ต้องเผชิญกับมันในครั้งนี้ให้จงได้ผมไม่ได้อ่านมันเลยผมปกป้องตนเองผมไม่ดูทีวีเวลาที่พวกเขาพูดถึงแมนยู ด้วยซ้ำไปนะไม่ใช่เพราะผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าหลายครั้งผมก็เห็นด้วยแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่ทำให้ผมนั้นมีความสุขดีความรู้สึกของผมฐานะที่เป็นโค้ชเพียงพอแล้วในแค่นี้ผมไม่ต้องการความรู้สึกอื่นๆใดวิธีการเดียวที่จะปกป้องตนเองซึ่งแน่นอนว่าผมนั้นเสียเงินจากคณะของสปอนเซอร์บน อินสตาแกรม เพื่อปกป้องครอบครัวของผมและการใช้ชีวิตปกติก็ไม่ได้มีค่าอะไรมากมายนักผมปกป้องตนเองแต่ก็ไม่ได้มีใครแข็งแกร่งไปกว่าผมอีกแล้วทั้งตอนที่เราแพ้และก็ตอนที่เรานั้นเล่นไม่ดีทุกวันนี้การถูกทำร้ายแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติเป็นอย่างมากดังนั้นมันจึงเป็นหนทางเดียวที่จะอยู่รอดในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานที่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรลูเบน อาโมริมกับมาติอุสคุนยา เรามาดูข่าวต่อมากันครับใครเอาบ้างไหมแมนยูพร้อมที่จะปล่อยแข้งดังรายนี้ช่วงตลาดหน้าหนาวนะโดยงานนี้แมนยูตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวมอนเทลอูกาสเต้ออกจากทางทีมบ้านผลบอลในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยเพราะว่าอยากจะได้งบประมาณเข้ามาเพื่อจะหานักเตะรายใหม่ๆเข้ามาช่วยลุยตารางบอลในรูปแบบการทำงานของโรเบน อาโมริมจากการรายงานข่าวของ เมโทร ดอท ซี โอ ดอท ยู เค เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่โชว์ฟอร์มในการลุยผลบอลสดได้ไม่ตามเป้าหมายล่าสุดนั้นดูเหมือนว่ากองกลางชาวทีมชาติอุรุกวัยกำลังจะโดนแมนยูจำหน่ายออกจากทางทีมแล้วแถมในฤดูกาลนี้เพิ่งจะได้ตัวเป็นตัวจริงเพียงแค่สองนัดอีกด้วยส่งผลให้มีความเป็นไปได้สูงที่มานูเอล อูกาสเต้จะต้องเก็บข้าวของในการย้ายทีมออกไปในครั้งนี้ไม่ช้าก็เร็วๆนี้อย่างแน่นอนโดยล่าสุดรายงานข่าวระบุนะว่าแมนยูไม่ต้องการที่จะเก็บอูกาเต้เอาไว้แล้วและก็พร้อมจะปล่อยทางทีมหากว่าได้รับข้อเสนออยู่ที่ประมาณราวสามสิบล้านปอนด์ภายหลังจากที่ดึงตัวจากทางด้านของเปเชมาสูงถึง สี่สิบสองจุดสอง ล้านปอนด์พร้อมกับออปชั่นขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะทั้งนี้แมนยูเองก็ตกเป็นข่าวว่าอยากจะได้กองกลางอย่างเอริชแอนเดอร์สัน อาดัมบอชตัน คาร์ลอสปาเรบา และก็อันเจโรสติลเลอร์เข้ามาทดแทนอยู่ที่ว่าจะได้รายไหนเท่านั้นเองในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้ก็เป็นแต่ว่างานนี้เงินถึงก็เอาไปเงินไม่ถึงก็ต่อรองกันไปนะฮะเพราะแมนยูยอมขายขาดทุนอยู่แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโฟกัสแค่พื้นที่ยุโรปนะหกไฮไลท์แมนยูดวลกับเวสต์แฮมลุ้นสามแต้มชิงพื้นที่สำคัญ โดยแมนยูเองก็เตรียมจะเปิดลังเจอกับเวสต์แฮมในค่ำคืนวันนี้เวลาตีสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยแมตช์ชี้ชะตาสำคัญในการลุ้นเก็บสามแต้มไล่พื้นที่ยุโรปพร้อมกับหกประเด็นที่น่าจับตามองทั้งฟอร์มแนวรุกการโรเตชันและก็การเกมรับที่ต้องนิ่งกว่านี้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมโหดในช่วงปลายปีนัดนี้ทั้งสองทีมต่างก็ต้องการสามแต้มโดยเจ้าบ้านนั้นขอไล่ล่าพื้นที่ยุโรปโดยหากว่าเก็บชัยชนะนัดนี้ได้ก็จะมีทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ แต้มขึ้นไปอยู่ที่ ห้า ของตารางคะแนนส่วนขุนค้อนก็ต้องเก็บสามแต้มเพื่อจะหนีจากพื้นที่โซนตกชั้นในครั้งนี้ให้จงได้เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนั้นมีหกประเด็นน่าสนใจดังต่อไปนี้ หนึ่ง กันก่อนครับกันแมนยูได้ความมั่นใจหลังจากที่บุกอัดพาเลซมาได้โดยเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แล้วปีศาจแดงเองนั้นบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับคริสตัลพาเลซสองต่อหนึ่งถึงลอนดอนสเตเดียมถึงแม้ว่าจะตามหลังก่อนศูนย์ต่อหนึ่งแต่ลูกทีมของบริเวณอาบริมนั้นก็สามารถที่จะแสดงบุคลิกที่ยอดเยี่ยมยิงแซงถึงสองลูกรวดนะฮะเก็บสามแต้มสำคัญออกมาจากเซลเฮิร์ฟพาร์คในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ สอง ผีเกมรับไม่ดีแต่เกมรุกนั้นพึ่งพาได้ โดยพลพรรคปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของอโมริมเสียไปแล้วมากถึง ยี่สิบ ประตูจาก สิบสาม เกมในลีก โดยที่พวกเขาสามารถที่จะเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้น แต่เกมรับที่ยังแย่อยู่ก็ถูกทดแทนด้วยเกมรุกที่ยังคงหวังพึ่งพาได้ โดยสามารถทำได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก สิบสาม เกม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวเลขที่มากมาย แต่ก็เพียงพอที่จะเก็บ สาม แต้มในหลายๆนัดที่ผ่านมาได้ อีกทั้งเกมนี้จะได้ตัวรุกคนสำคัญอย่างมาติอุส คุนญ่ากลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสเลือกใช้งานอีกด้วย ต่อมาข้อที่สาม โรงละครในความฝันยังคงแข็งแกร่งนะ แมนยูเองก็เล่นลงเล่นในโรงละครในความฝันไปแล้วมากถึง หก นัดในเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยสามารถเก็บชัยชนะได้มากถึง สี่ นัด พลาดสะดุดไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น แมนยูเองก็พลาดท่าให้กับทีมฟอร์มแชมป์อย่างอาร์เซนอล และก็พลาดแบบไม่น่าพลาดให้กับเอเวอร์ตันที่เหลือเพียงแค่ สิบ คน โดยเกมที่ชนะในบ้านสามารถทำได้มากกว่า สอง ประตูขึ้นไป ต่อมาข้อที่สี่ Head to Head ห้านัดหลังค่อนข้างจะค้อนนั้นเหนือกว่าเลยนะ โดยการพบกัน ห้า นัดหลังล่าสุดนั้นในลีกเป็นเวสต์แฮมที่ทำได้ดีกว่ามาก โดยสามารถเอาชนะแมนยูไปได้ สี่ จากทั้งหมด ห้า เกม อย่างไรก็ตามในเวลาที่พลพรรคขุนค้อนมาเยือนที่โรงละครในความฝันนั้นเป็นทัพปีศาจแดงที่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้มากถึง ห้า นัด แพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น จากทั้งหมดหกเกมหลังสุดที่พบกันในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ห้า ลูกทีมของโนโน่ยังคงเป๋นอกบ้านเหมือนเดิม เวสต์แฮมสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ หนึ่ง นัดจากการลงเล่นเกมเยือน หก นัดเท่านั้น โดยเสียไปถึง สิบ ประตูจากการลงเล่นเกมเยือน ถึงแม้ว่าผลงานนอกบ้านในฤดูกาลนี้จะไม่ดี แต่เวสต์แฮมเป็นทีมที่เล่นได้ดีเวลาเจอคู่แข่ง ครองบอลที่เหนือกว่า โดยจะถอยต่ำรอจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว และหากว่าแดนกลางแมนยูคุมพื้นที่ไม่อยู่ ก็มีโอกาสจะโดนทีมเยือนสร้างปัญหาในครั้งนี้ได้เช่นเดียวกัน และต่อมาข้อที่หกนะฮะ เกมรับปัญหาใหญ่ของเวสต์แฮมเลยนะ โดยในฤดูกาลนี้ลูกทีมของนูโน่ เอสเปริโต ซานโต เสียไปแล้วมากถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น สิบสาม นัด โดยเฉลี่ยเสียอย่างน้อยนัดละ สอง ประตู โดยการเสียประตูนั้นมันมาจากข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ บวกกับการเล่นที่ไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมยังคงมีทีเด็ดในเกมรุกพร้อมที่จะฉกฉวยความผิดพลาดของแมนยูและก็ใช้จังหวะสวนกลับโจมตีคู่แข่งได้ทุกเมื่อเมื่อมีโอกาสในครั้งนี้ โดยบทสรุปนะฮะปีศาจแดงเองเป็นฝ่ายที่เหนือกว่า แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่าย หากพวกเขาจบสกอร์ได้คมและก็ไม่ผิดพลาดในเกมรับ ก็มีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้สูง แต่เวสต์แฮมก็ยังคงมีทีเด็ดพอที่จะพลิกเกมได้เหมือนกัน หากแมนยูเปิดช่องให้เล่นงานในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ นี่ก็เป็นการพูดถึงประเด็นร้อนก่อนเกมที่แมนยูจะไปฟัดกับเวสต์แฮมเพื่อจะยิงพื้นที่ยุโรปในครั้งนี้ให้จงได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อโมริมเสียวทำสถิติสุดแย่เกร็ดก่อนเกมแมนยูพบกับเวสต์แฮมนะ โดยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สุดท้ายของแมตช์เดย์ที่ สิบสี่ จะเป็นเกมที่แมนยูจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับเวสต์แฮมซึ่งเราจะมาพูดถึงเกร็ดของเกมนี้กันสักหน่อย โดยกันนี้โบกี้ทีมของแมนยูก็เกมลีกห้านัดหลังสุดที่เจอกันนั้นแมนยูเนี่ยแพ้อีกฝ่ายมากถึงสี่นัดส่วนอีกเกมจบลงด้วยชัยชนะของปีศาจแดงทั้งที่การเจอกันในเกมในลีก ยี่สิบแปด นัดก่อนหน้านั้นแมนยูปราชัยเป็นแค่สามหนเท่านั้น โดยเวสต์แฮมก็ลุ้นสถิติหลายอย่างเลยก็ว่าได้ด้วยความที่ฤดูกาลก่อนเวสต์แฮมนั้นบุกมาชนะแมนยูถึงโอลด์แทฟฟอร์ดทำให้ในวันพฤหัสบดีนี้พวกเขามีลุ้นที่จะเก็บชัยชนะออกจากที่นี่สองเกมติดต่อกันก็เป็นได้เรียกว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ